โอ้โห ซื้อ game pass เองราคาโคตรแพง
โอ้โห ไอ้น้องพลาดแล้ว นี่ร้านเพนโจรับกด game pass rate หกจุดห้า นะ ถูกกว่าซื้อแบบตรงๆเนี่ยเกือบ สาม เท่าเลยนะน้อง แถมเป็น Robux แท้ด้วยนะน้อง แล้วก็เขาก็มีเติม Robux แบบกลุ่มด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็กดลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับทุกคน อ่า แล้วอยู่กับผมอูคนเดิมครับทุกคนเออกูเริ่มติดปากเหมือนสมัย เอ บี เอ แล้วพูดชื่อตัวเอง แต่วันนี้เนี่ย map มหาเวทก็อัปเดตแล้วครับทุกคน นี่ map ก็กลับมาเป็นสภาพปกติแล้วนะ เฮ้ย กูไม่คิดว่ามันใบไม้มันจะสวยงามขนาดนี้ <laughs> แล้วก็อีเวนต์ฮาโลวีนได้จบลงไปแล้วครับทุกคนไอ้พวก candy เนี่ยก็จะแปลงเป็นเงินให้เรานะ นี่พอได้เงินมาประมาณนี้ ซึ่งใน patch นี้เนี่ยมีตัวโดน buff อยู่ สอง ตัวครับทุกคน ก็คือมีตัวมาฮิโตะนะ แล้วก็ตัวโทโด ในในคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวเต็มมาฮิโตะก่อนนะ อ่า อย่างแรกเริ่มที่ เอ็ม วัน เนี่ย เอ็ม วัน ก็มาฮิโตะประมาณนี้ อ่า มาถึง skill ที่หนึ่งครับทุกคน skill ที่หนึ่งนี่เป็นการใช้ค้อนทุบนะสองรอบ นี่ damage ก็ไม่แรงมาก แล้วก็ท่าหนึ่งเนี่ยสามารถกระโดดใช้ได้เลยนะ ถ้ากดกระโดดก่อนแล้วก็กดเลขหนึ่งนี่ damage ก็เท่าเดิมนะ ส่วน skill นี้เนี่ยก็บล็อกไม่ได้นะ นี่ทะลุบล็อก ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็นการยิงลูกกระสุนออกไปสามนัดนะ skill นี้เนี่ยบล็อกได้นะ ส่วน skill สามเนี่ยถ้ากดธรรมดามันจะไปต่อยไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่ skill นี้เนี่ย damage ค่อนข้างเบานะ นี่ถ้าต่อยใส่คนบล็อกก็จะบล็อกได้นะ นี่ แล้วก็ติดติด stun ด้วย skill นี้เนี่ยก็จะติด Black Flash ได้ด้วยนะในการกดสองจังหวะ นี่ก็จะแรงขึ้น แล้วก็บล็อกไม่ได้ด้วยนะ ส่วน skill สี่ เนี่ยเป็นการใช้หนอนนะครับทุกคน skill นี้เนี่ยสามารถแบบเล็งไปทางอื่นได้ นี่ประมาณนี้ หนอนก็ damage ไม่แรงมาก ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะทะลุบล็อกนะ แล้วก็รวบคนอื่นได้ นี่ แล้วก็ skill สามที่เขาอัปเดตมาใหม่ก็คือ ถ้าหากเรากด skill สามธรรมดาใส่คนเลือดน้อยเนี่ยเราจะได้ลูกน้องมาหนึ่งอันนะครับทุกคน แต่รอบนี้เนี่ยคือเขาจะเพิ่มโอกาส drop เป็นสองอันแล้ว เดี๋ยวดูว่าสุ่มว่าได้หนึ่งอันหรือสองอัน โอเคได้อันเดียว ไอ้ไอตัวลูกน้องนี่ก็นะแล้วจะไปได้ต่อยคนอื่น นี่คราวนี้ drop สองอันทุกคน แล้วก็เขาก็ nerf แล้วทุกคน เราไม่สามารถปั๊มลูกน้องได้แล้วนะ นี่มันจะไม่ drop แล้ว แต่ถ้าหากเราใช้ Black Flash ปิดฉากเนี่ย เราก็จะได้เป็นกำแพงมานะ นี่ นี่กำแพง เอ้ย <laughs> ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แล้วก็เรื่องดีอย่างหนึ่งครับทุกคน เราสามารถกินลูกน้องตัวเองได้แล้วนะ นี่หลายคนอาจจะงงว่ากินยังไงนะ เราสามารถเก็บลูกน้องไว้ในในตัวเราได้นะครับทุกคนเนี่ยเก็บมาก่อนแล้วกดตัว R นะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็กดรูปดาวนะทุกคน นี่แล้วกินเข้าไปนะ สามารถกินได้ไม่จำกัดเลยนะ แต่ถ้าเราอยากใช้ลูกน้องตัวเองเนี่ย ถ้ากดบล็อกแล้วกดคลิกซ้าย นี่ ในโทรศัพท์ก็ทำได้เหมือนกันนะทุกคน กดบล็อกแล้วกดต่อย นี่ ซึ่งเราจะเก็บเป็นลูกน้องหรือเก็บเป็นกำแพงก็ได้นะ อ่านี่เก็บมาก่อน อ่านี่คืออันนี้กำแพงนะ นี่แล้วเก็บได้เรื่อยๆเลย แล้วเขาก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่ากำแพงไม่ค่อยมีประโยชน์นะแล้วเพราะมันเก็บไม่ได้แต่รอบนี้คือมันเก็บกำแพงได้แล้วครับทุกคน หรือไม่ก็เอาลูกน้องไว้ตัวเราสิบตัวนะแล้วก็ไปเอาไปแกล้งคนอื่นแต่ถ้าหากเราตายลูกน้องก็จะหายไปด้วยนะมันจะไม่ออกมานะแล้วก็ตัว R ของมาฮิโตะคือเป็นการเปลี่ยนโหมด เอ็ม วัน นะกด R หนึ่งรอบเนี่ยเป็นการมันจะเป็นแขนแหลมๆอย่างนี้นะซึ่งมันจะต่อยเร็วขึ้นนะแต่ damage ก็จะเบาลง แล้วก็ตัว Q เวลาเรา dash เนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยนะมันพุ่งไปข้างหน้าถ้าหากเรากด R อีกรอบนึงนะจะเป็นแขนอันใหญ่นะทุกคนแขนลูกตุ้มอันนี้เนี่ยจะต่อยช้าแต่ว่าจะต่อยแรงนะ บล็อกได้แค่สองรอบนะผมเพิ่งรู้เนี่ย สองสามสี่รอบที่สามกับรอบที่สี่ตีเข้านะแล้วก็เรื่องการ dash dash ก็เหมือนเดิมนะทุกคน dash ข้างแต่ถ้าหาก dash หน้าเนี่ยมันจะเป็นการหมุนตัวนะแล้วก็มันจะทะลุบล็อกด้วย นี่นะเรามาดู ulti ครับทุกคน ulti ถ้าหากเราเปิดระยะไกลนะจะมี damage นิดนึง นี่ประมาณนี้ในร่าง ulti ก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการพุ่งชนครับทุกคน นี่ skill นี้เนี่ยเราโดนขัดได้นะ damage ก็ไม่แรงมาก skill นี้ถ้าหากศัตรูโดนสองรอบก็คือจะตายเลยนะเราชนไปแล้วรอบนึงนะแล้วก็ชนอีกรอบนึง นี่ ได้ยินเสียงดังแป๊กนะแล้วก็หัวระเบิดเลยซึ่ง skill นี้จะ cooldown ค่อนข้างนานนิดนึงนะอ่าตัวบล็อกก็ได้เหมือนกันทะลุ แล้วก็ชนอีกรอบนึงก็จะตาย แล้วก็ skill สองเป็นการพุ่งเข้าไปเตะแล้วก็หมุนสว่านใส่นะ นี่ skill นี้ก็บล็อกไม่ได้นะแล้วก็แรงด้วย ส่วน skill ที่สามเนี่ยจะกลายเป็นก้อนเนื้อมันดึงคนนะนี่ skill นี้เนี่ยก็จะบล็อกได้นะทุกคน skill นี้ก็ปั่นหัวชาวบ้านได้ค่อนข้างดีเลย ulti ในร่างนี้จะไม่มีท่าปิดฉากนะครับทุกคนเนี่ยเรามาดู skill สี่ต่อ skill สี่จะเป็นการกางอาณาเขตนะ นี่ ความสามารถพิเศษของอาณาเขตนี้เนี่ยก็คือจะมีหลอดข้างๆของศัตรูถ้าเราเรายิงเข้าใกล้เนี่ยศัตรูก็ถ้าหลอดหมดก็คือตายเลยนะ ซึ่งอาณาเขตนี้ค่อนข้างโกงนะฆ่าได้ยันมโหฬกานะนี่ขอแค่อยู่ใกล้ๆได้ก็พอเอาอาณาเขตแตกก่อนก็นะทุกคนอาณาเขตมันค่อนข้างจะโกงนะก็ซึ่งมันก็จะพังง่ายเป็นธรรมดา ในด้าน ulti นี้เนี่ยถ้าหากเราใช้โหมดแขนยาวเนี่ยแล้วกด skill สองก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะทุกคนนี่เป็นการจิ้มศัตรูใส่รัวๆอย่างนี้นะ จากปกติเป็นการกระโดดใส่นะไอ้ท่านี้ก็จะทะลุบล็อกด้วยนะทุกคนนี่ แรงเอาเรื่องเลย ถ้าหากเป็นโหมดแขนเนี่ยลูกตุ่มเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบการจับแทนนะ นี่จับศัตรูอย่างนี้นี่ <laughs> ถ้าหากเราจับไปแล้วกดเลขสองอีกรอบนึงครับเป็นการทุ่มศัตรูศัตรูเนี่ยก็สามารถกด spacebar เป็นการหลุดออกจากมือได้นะ อ่าแล้วทุ่มไม่ตายเลยก็ได้ แล้วก็มาฮิโตะเนี่ยมี ulti ลับครับทุกคนคือให้เรากดตัว G นะต่อยให้โดน นี่ ถ้าเราต่อยโดนทีนึงก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะแต่มีหลอดด้านล่างเนี่ยเพิ่มมาครึ่งนึงนะแล้วก็ skill หนึ่งจะก็จะ cooldown ด้วย แล้วก็เราต้องรอต่อยอีกรอบหนึ่งนะเนี่ยคราวนี้รอบนี้ก็ใช้ให้โดนเหมือนกันครับทุกคน นี่เราจะเปลี่ยนร่างใหม่นะนี่ ร่างนี้เนี่ยบอกเลยค่อนข้างโกงนะ skill ที่หนึ่งเป็นการเพิ่มความเร็วของตัวเองนะสร้างเป็นวงกลมไว้รอบศัตรูนะนี่ นี่ skill นี้ก็ค่อนข้างแรงเลย ครึ่งหลอด แล้วก็นี่ skill นี้ก็ไม่สามารถบล็อกได้ครับทุกคน นี่ทะลุบล็อกเลย แล้วก็ท่านี้เนี่ยก็จะมีปิดฉากเลยนะ ถึงจะติด Black Flash แล้วก็ skill สองเนี่ยเป็นการจับศัตรูทุ่มนะนี่ พาศัตรูไปที่อื่นได้ ซึ่ง skill นี้เนี่ยบล็อกไม่ได้ครับทุกคนจะจับทะลุเลยนะ นี่จับขึ้นตึกแม่งเลย แล้วก็ skill สามเนี่ยเป็นการดึงศัตรูครับทุกคนนี่ดึงแล้วก็ไปชนคนอื่นได้นะ แล้วก็เหวี่ยงขึ้นฟ้า damage ก็ไม่แรงมาก ส่วน skill สามเนี่ยก็จะบล็อกได้นะทุกคน นี่จับไม่ได้นะ skill ที่สี่นะครับทุกคน skill ที่สี่เนี่ยเป็นการเคาน์เตอร์นะ ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวเนี้ยคือจะเคาน์เตอร์ทีเดียวตายเลย มันจะทีเดียวตายได้ก็ต่อเมื่อคนอยู่คนเดียวหรือสองคนนะ ถ้าคนอยู่มากกว่านั้นมันจะแบบเลือดเหลือมันส้มๆทุกคน ซึ่งถ้าเราใช้โดรนเนี่ยก็จะใช้ได้แค่รอบเดียวนะ นี่ ตายสอง เนี่ยถ้าคนอยู่เยอะก็จะไม่ตาย เนี่ยเห็นไหมก็เลือดส้มเลือดเหลือง แล้วก็จบเรื่องการรีวิวมาฮิโตะไปแล้วครับทุกคนมาถึงตัวโทโดนะโทโดก็จะโดน buff ด้วย ตัวนี้เนี่ยแม่งเก่งอยู่แล้วนะทุกคนมันเป็นตัวลูกรักผมเลย แล้วก็เขาก็ยังจะ buff เข้ามาอีกนะเออเหอะอย่างแรกที่เขา buff มาเนี่ยก็คือการตบมือนะ ถ้าหากเราตบมือแบบ perfect ได้เนี่ยก็ได้หลอดขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งโคตรโกงนะปกติถ้าหากเราตบธรรมดาเนี่ยแบบว่าไม่ perfect เนี่ยเนี่ยมันจะลดหลอดไปค่อนข้างเยอะหน่อยนิดนึงแต่หากเราทำ perfect ได้เนี่ยแล้วก็เนี่ยได้คืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ตบได้อย่างเงี้ยเรื่อยๆทุกคนทั้งวันอ่ะอย่างเงี้ยทำอย่างงี้ทั้งวันอ่ะโอ้โหมันจะเก่งแล้วมันจะเก่งขึ้นไปอีกอ่ะการตบมือธรรมดาเนี่ย cooldown ก็จะเร็วขึ้นนะ จากประมาณสิบวิเนี่ยเหลือประมาณหกวินะโอ้ดูดิเพิ่มขึ้นโคตรไว โอ้โหบอกเลยผมโคตรเฟินนะอัปเดตเนี่ย <laughs> ตัวโทโดผมเนี่ยโคตรเก่ง แล้วก็ถัดไปก็คือ skill หนึ่งครับทุกคน skill หนึ่งเนี่ยอ่าก็สามารถโยนคืนขึ้นฟ้านะเล็งเล็งคนขึ้นฟ้าได้นี่ หรือว่าจะโยนต่ำก็ได้นะทุกคนเนี่ยโยนกับพื้นอย่างนี้ การรีวิวและการอัปเดตเนี่ยก็จบไปแล้วครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยอาจจะไวนิดนึงนะ เพราะว่าอัปเดตมันค่อนข้างเล็กครับทุกคน แล้วก็ช่องของเราก็ใกล้ครบ สามหมื่น sub แล้วฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ แล้วไว้เจอกันคลิปใหม่ครับทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนไปดูใน short ด้วยนะ